Audio Jungle.
สวัสดีทุกท่าน ได้เวลาของข่าวชายแดนใต้วันนี้พบกันในวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 ยังอยู่กับผมคมเจษฎา สิริโยทัยสื่อชายขอบชายแดนใต้ สบต.เปิดรับความเห็นคำแนะนำเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาข้อเสนอที่ดีที่สุดของประชาชนเรื่องการจัดตั้งสถาบันพัฒนาเกษตรกรและธุรกิจเกษตรจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.จะดำเนินการจัดทำโครงการ สร้างส่วนราชการภายในสบต.โดยให้มีสถาบันพัฒนาเกษตรกรและธุรกิจเกษตรจังหวัดชายแดนใต้ เป็นโครงสร้างส่วนงานภายในตามมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารงานราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2553 ดังนั้น เพื่อประโยชน์และอนุวัตตามหลักการการมีส่วนร่วมตามเจตนารมณ์ของกฎหมายประกอบมาตรา 9 วงเล็บ 10 กำหนดให้สปต.มีหน้าที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามพระราชบัญญัติดังกล่าวในการนี้ จึงเห็นควรนำร่าง โครงสร้างสถาบันพร้อม อำนาจหน้าที่มาปรึกษาหารือร่วมกับประชาชนทุกภาคส่วน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อมีข้อเสนอที่ดีที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไป ทั้งนี้สามารถแจ้งข้อมูลได้ทาง Facebook หน่วยงานข่าวสปต.หรือจะแจ้งไปที่กองส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาฝ่ายพลเรือนกสพ.สปต.ผู้รับผิดชอบกลุ่มงานพัฒนาเศรษฐกิจหมายเลขโทรศัพท์ 073-203-739 อันหนึ่ง สปต.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีข้อเสนอการพัฒนาร่วมกันระหว่างรัฐประชาชน ประชาสังคมและประชาชนเพื่อความร่วมมือที่ภาคส่วนจะผลักดันการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตสังคมและมิติการพัฒนาอื่นโดยพร้อมกัน โครงการสู่ใจใต้เตรียมจับมือสถาบันปนกว่า 130 แห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมระหว่างภาครัฐกับประชาชนวานนี้ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายอารีวงศ์อาริยะรองประธานอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 41 พร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสวต.
และคณะกรรมการโครงการตลอดจนผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้แทนระดับจังหวัด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมประชุมเพื่อเตรียมคัดเลือกเยาวชนในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 41 สำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากดำริของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ โดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการของมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ มูลนิธิรักเมืองไทยและมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกองทัพทุกเหล่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน นำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวอุปถัมภ์ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวอุปถัมภ์ และชุมชนสังคมพหุวัฒนธรรม เพื่อทำให้เยาวชนได้รับประสบการณ์ตรง และมีความรู้ความเข้าใจบริบทของสังคมประเทศไทยมากยิ่งขึ้น จนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์กับครอบครัวเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ได้ดำเนินการรุ่นที่ 1 ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา ในการนี้นายอารีวงศ์อริยะรองประธานอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้กล่าวว่า การดำเนินงานของสานใจไทยสู่ใจใต้ในอนาคตจะร่วมกับสถาบันปอเนาะ เพื่อการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นพร้อมจะพัฒนาเยาวชนชุมชนให้มี การสร้างความเข้าใจในทุกมิติเพราะสถาบันปอเนาะคือวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่ในชุมชน โดยมีท่านบาบอเป็นประธานสถาบันปอเนาะเป็นผู้มอบความรู้สร้างคนดีให้มีคุณภาพ หลังจากนี้ไปสถาบันปอเนาะจะเป็นหน่วยงานหลักในการสร้างสังคมให้เยาวชนเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพ ภายใต้หน่วยงานของราชการในพื้นที่อยู่เบื้องหลังในการช่วยเหลือและนี่คือแนวความคิดของพลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นผู้ดำริและได้ฝากให้ชี้แจงแก่ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนเข้าใจร่วมกันในส่วนของการอบรมเยาวชน 1 ปีสามารถรับสมัครได้ 320 คนดังนั้น ทางคณะกรรมการได้พิจารณาเห็นชอบร่วมกันว่า จะเปิดรับสมัครเยาวชนเพิ่มเติมในภาคอันดามัน 5 จังหวัดในรูปแบบการอบรมเยาวชนเช่นเดียวกันเพราะในแต่ละปีมีเยาวชนที่สนใจเข้าสมัครแต่ละรุ่นจำนวนมากถึง 3,000 คน แต่รับได้จริง 320 คนเท่านั้นดังนั้นเพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามาเป็นสมาชิกของสานใจไทยสู่ใจใต้มากยิ่งขึ้นจะมีการเปิดรับสมัครปีละ 1,000 คนโดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสปต.เป็นศูนย์กลางในการดูแลรับผิดชอบร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงศึกษาธิการเป็นส่วนของการสนับสนุนในการดำเนินการ นายอารีวงศ์อริยะกล่าวอีกว่า ปัจจุบันมีการจัดตั้งสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นที่เรียบร้อย โดยมีนายกสมาคมเป็นแกนนำหลักในการพัฒนาเยาวชนเพื่อทำหน้าที่หลักคือ ติดตามเยาวชนที่เป็นสมาชิกทุกคนและติดตามการดำเนินงานของสถาบันปนในพื้นที่ เพราะการพัฒนาเพื่อยกระดับสถาบันปนในพื้นที่นั้น ผลลัพธ์ที่จะตามมาคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายใต้การขับเคลื่อนตามบทบาทของสถาบันปนกว่า 130 แห่ง ที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยมีภาครัฐคอยหนุนเสริมความร่วมมือเพื่อให้ชุมชนและประชาชนเกิดความคิดในการช่วยเหลือตนเองได้ต่อไป ปัจจุบันโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ได้ดำเนินการไปแล้ว 40 รุ่น มีเยาวชนเข้าร่วมจำนวน 9,625 คน มีครอบครัวอุปถัมภ์จำนวน 4,322 คน 22 ครอบครัว โดยดำเนินการนำเยาวชนแต่ละรุ่นเข้าร่วมกิจกรรมในระหว่างปิดภาคเรียนช่วงเดือนเมษายนและเดือนตุลาคม ตามวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตครอบครัว อุปถัมภ์ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงและเพิ่มทักษะประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม ความเป็นผู้นำผู้ตามในการอยู่ร่วมกับกันบนความหลากหลายของเชื้อชาติศาสนาภาษาและวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตลอดจนเพื่อสร้างความสัมพันธ์และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและ กันของครอบครัวอุปถัมภ์ของครอบครัวเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองเลขาธิการสบตชูแนวทางปศุสัตว์อุตสาหกรรมและยั่งยืน เปิดฟาร์มต้นแบบพร้อมเสนอรัฐบาลใหม่จัดตั้ง1ฟาร์ม1อำเภอ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เอกชนนำประชาชนสนับสนุนและอำนวยการเปลี่ยนผ่านสู่เกษตรกรอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบ ในปี 2567 วานนี้ที่สุริยะวงศ์ฟาร์ม ซอย 77 หมู่ที่ 6 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายชนทันแสงพุ่ม รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต.ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจร เพื่อยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมเปิดโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพสำหรับประชาชน ในกิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการทำสบู่นมแพะ การทำนมพาสเจอไรซ์และหลักสูตรการทำปุ๋ยดินปลูก โดยภายในงานมีนาวาอากาศเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรม ผู้อำนวยการส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนสปต.นายมาเสาวดีไสสากา หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดยะลา นายพงศกรสุริยะวงศา ผู้บริหารสุริยะวงศ์ฟาร์ม ผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดยะลา ผู้แทนสำนักงานพัฒนาชุมชนหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วม สำหรับการลงนามบันทึก ความร่วมมือส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรเพื่อยกระดับ การพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นสืบเนื่องจากที่ผ่านมาการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความต้องการบริโภคค่อนข้างมาก แต่ในพื้นที่ผลิตได้ไม่เพียงพอ ที่สำคัญคือมาเลเซียมีความต้องการบริโภคแพะค่อนข้างสูง ซึ่งมีปริมาณมากกว่าความต้องการในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 2-3 เท่า จึงได้เกิดการลงนามบันทึกความร่วมมือส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจร เพื่อยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และมอบแพะให้เกษตรกรยืมเพื่อการผลิตโดยมอบแพะ100ตัวให้แก่เกษตรกรจำนวน10ราย เพื่อยกระดับการพัฒนาเพื่อการบริโภคและเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต ความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมและเชื่อมโยงการเลี้ยงแพะอุตสาหกรรม โดยต้นน้ำได้มีการวางระบบเพื่อให้เกิดการเลี้ยงแพะอย่างมีคุณภาพและเพิ่มปริมาณในสัดส่วนที่มีความเหมาะสมทางวิชาการ ในขณะเดียวกันในเรื่องของกลางน้ำได้ยกระดับมาตรฐานโดยเฉพาะการเชื่อมโยงตามนโยบายของทางราชการโดยเฉพาะสปต.ในเรื่องของโรงเชือดและส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการผลิตไปสู่ปลายทางคือ เรื่องของอุตสาหกรรมฮาลาลเพื่อพัฒนาสินค้าโดยเฉพาะเนื้อแพะให้เป็นเนื้อที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มสามารถตอบสนองตลาด3จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียได้ นายชนธรรม แสงพุ่มกล่าวว่า ในอนาคตสบต.เตรียมจัดทำยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหารเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีเศรษฐกิจที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งจะขับเคลื่อนให้เป็นเมืองอาหารแห่งฮาลาลเป็นการผลิตอาหารให้คนภายนอกรู้จัก โดยใช้ทรัพยากรวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมาสบต.ได้ผลักดันโครงการเชฟฮาลาลเพื่อปั้นผู้ที่มีใจรักการทำอาหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่ครัวโลก ที่เน้นการเพิ่มมูลค่าด้วยการใช้วัตถุดิบจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีต้นทุนเรื่องฮาลาลสู่ภูมิภาคอื่นๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้สบต.จะผลักดันในเรื่องของเมืองนวัตกรรมอาหารแบบครบวงจรหรือ ที่ให้เกษตรกรเข้าถึงได้ง่ายอาทิมีห้องปฏิบัติการห้องทดลองวิจัยห้องเย็นห้องแช่ห้องผลิตอาหารห้องบรรจุภัณฑ์ห้องฝึกอบรมโดยมีนักวิชาการนักวิจัยเป็นที่ปรึกษาซึ่งคาดว่าภายใน4ปีเมื่อมีเนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อไก่จะมีการส่งเสริมในเรื่องอาชีพแก่กลุ่มวิสาหกิจให้มากขึ้น โดยต้องให้มีมาตรฐานและส่งออกซึ่งระหว่างนี้นายสุริยวงศ์ฟาร์มจะมีอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่และติดตามในการให้การดูแลต่อเนื่องเชื่อมั่นว่า โครงการนี้จะเป็นโครงการใหม่ ที่เสนอรัฐบาลเพื่อพิจารณาจัดตั้ง1ฟาร์ม1อำเภอเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เอกชนนำประชาชนสนับสนุนและรัฐอำนวยการ เปลี่ยนผ่านสู่เกษตรกรอุตสาหกรรมเต็มรูปแบบในปี 2567 เพื่อให้เกิดแหล่งศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติการของภาคประชาชนเพื่อส่งเสริมการปศุสัตว์เชิงอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นกระบวนการผลิตของประชาชนเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาธุรกิจที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมและเป็นโดยสุจริตยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบกันพร้อมนี้ จะได้เชื่อมโยงการทำงานของสบต.ทั้งในด้านการเกษตรต้นน้ำ ปศุสัตว์กลางน้ำ เกษตรกรอุตสาหกรรมและ เพื่อให้ประชาชนได้รับการพัฒนาในทุกมิติที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลภายในปี 2570 นี้ ภายหลังจากสิ้นพิธีเปิดแล้ว นายชนทางแสงพุ่มได้ลงนามบันทึกความร่วมมือส่งเสริม การเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรเพื่อยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการ กองส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาฝ่ายพลเรือนสปต.นายพงศกรสุริยวงศาผู้บริหารสุริยวงศ์ฟาร์ม นายมะสาวดีไสสากาหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลาผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดยะลา ประธานสภาเกษตรจังหวัดยะลาผู้จัดการสุริยวงศ์ฟาร์มและผู้แทนเครือข่ายเกษตรกร ผู้เลี้ยงแพะพร้อมทั้งมอบสัญญายืมสัตว์มอบแพะและเวชภัณฑ์ให้แก่เกษตรกรทั้ง10ราย นอกจากนี้นายชนทางแสงพุ่มเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพสำหรับประชาชนในกิจกรรมการฝึกอบรม อาชีพหลักสูตรการทำสบู่นมแพะการทำนมพาสเจอไรส์และหลักสูตรการทำปุ๋ยดินปลูกเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น กับครัวเรือนและเพื่อเป็นการต่อยอดการสร้างรายได้ที่มีอยู่ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาความยากจนบนพื้นฐานของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในพื้นที่โดยกลุ่มเป้าหมายของการฝึกอบรมมีจำนวน 60 คน เพื่อพัฒนาพื้นที่ของฟาร์มให้เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาในด้านเกษตรกรและความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยบูรณาการการ กับทุกภาคส่วนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กับคนในชุมชน ตลอดจนขยายครอบคลุมกับพื้นที่อย่างไรก็ตามรองเลขาธิการสบต.ได้เน้นย้ำให้ผู้เข้าร่วมอบรม นำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งการใช้ชีวิตและการสร้างรายได้เป็นอาชีพต่อไปกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าแจ้งเหตุการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ตำบลบาเละใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนว่ามีบุคคลต้องสงสัยเข้ามาหลบซ่อนพักพิงในโกดัง เก็บวัสดุก่อสร้างบ้านโต๊ะเมาะหมู่ที่ 3 ตำบลบาเละใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส จึงได้ส่วนที่กำลังเข้าตรวจสอบปรากฏว่าทันทีที่พบความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ได้มีผู้ต้องสงสัย1รายวิ่งหลบหนีไปทางด้านหลังของโกดังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เข้า ตรวจสอบภายในขนำใกล้เคียงพบปลอกกระสุนปืนใช้แล้วขนาด.357 จำนวน39ปลอกปลอกกระสุนขนาด 45.45 จำนวน2ปลอกรวมทั้งผ้าเต็นท์เปลสนามและอุปกรณ์สำหรับดำรงชีพในป่าอีกจำนวนหนึ่ง จึงได้ควบคุมตัวคนเฝ้าโกดังจำนวน2รายไปดำเนินการซักถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ ประกอบด้วยนาย มหาสน นอรีและนายนัสรีซามะ อายุ 24 ปี โดยในการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ได้มีสื่อสังคมออนไลน์บางสื่อพยายามชี้นำให้สังคมเห็นว่า เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงเกินสมควร โดยได้นำ อากาศยานเฮลิคอปเตอร์ มาใช้ในการปฏิบัติ ในครั้งนี้ด้วยทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอเรียนให้ทราบถึงเหตุผลและ ความจำเป็นเนื่องจากพื้นที่ที่คนร้ายหลบหนีออกไปเป็นป่าพุ สลับกับต้นหญ้าและดินเลนในที่ราบลุ่มน้ำขัง ทำให้มีความยากลำบากและเสี่ยงอันตรายในการเดินเท้าค้นหาผู้ต้องสงสัยจึงจำเป็นต้องใช้อากาศยานบินค้นหาภายหลังตรวจไม่พบจึงจบภารกิจซึ่งการปฏิบัติดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนหลักสากลที่เจ้าหน้าที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในแต่ละประเทศ สำหรับผู้ต้องสงสัยที่นำตัวเข้าศูนย์ซักถามเจ้าหน้าที่จะดำเนินการ ด้วยความโปร่งใสและปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด โดยทุกภาคส่วนสามารถตรวจสอบ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดเวลากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแสผู้ก่อเหตุรุนแรงเพื่อป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ทั้งนี้หากพบเห็นเบาะแสการก่อเหตุรุนแรงสามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่หรือหมายเลขสายตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าหมายเลข 1341 หรือ หมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าหมายเลข 061-173-2999 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงศาลสั่งจำคุกภรรยาแม่ยาหรีเหตุขัดขวางขุดศพปริศนาพิสูจน์อัตลักษณ์ เขียน วันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 เขียนโดยศูนย์ข่าวภาคใต้อิสรานิว ศาลนราธิวาสสั่งจำคุกภรรยากับแม่ยารีดือเลาะคนละ1 เดือนปรับอีกคนละ 5,000 บาทฐานขัดขวางขุดศพตรวจพิสูจน์ใหม่ หลังทางการพบหลักฐานศพปริศนาในแม่น้ำโกลก ไม่ใช่ยาริแต่ศาลยังปราณีโทษจำคุกให้รอลงอาญา ด้านเจ้าหน้าที่เตรียมดำเนินการขุดศพพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ศาลจังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งพิพากษาคดีอาญาที่ 228/2566 2566 จากกรณีเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สวยปดีจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการขุดศพชายนิรนามเพื่อตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลหรือ DNA ว่าใช่ศพของนายยารีดือเลาะอายุ 12 ปีภูมิลำเนาหมู่ 5 ตำบลลิโก้อำเภอสวยโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุความรุนแรงมีหมายจับในคดีความมั่นคง สาเหตุของการต้องขุดศพขึ้นมาตรวจสอบใหม่เพราะก่อนหน้านี้นางสาวนูไฮนิง ดือลาแมภรรยาของนายยาริได้อ้างกรรมสิทธิ์ศพชายปริศนาที่ลอยอยู่ในแม่น้ำสวยโกลกเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 โดยอ้างว่าเป็นนายยาริและรับศพไปประกอบพิธีฝังตามหลักอิสลาม ต่อมาเจ้าหน้าที่พบว่าผลการตรวจสอบลายนิ้วมือของศพดังกล่าวไม่ตรงกับลายนิ้วมือของนายยาริดือเลาะ ที่มีข้อมูลอยู่ในกองทะเบียนประวัติอาชญากรและไปสู่หลักฐาน 10 ทำให้ในวันที่ 10 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามกฎหมาย นำกำลังพร้อมแพทย์นิติเวชเข้าไปทำการขุดศพชายปริศนาขึ้นมาพิสูจน์ ที่โกโบปาหงกือปัดอำเภอสวยปาดีแต่ถูกภรรยาญาติของนายยาริคัดค้านขัดขวาง ไม่ยินยอมให้ขุดศพทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นจนเจ้าหน้าที่ต้องถอนกำลังออกต่อมาวันที่ 16 มีนาคม 2566 พนักงานสอบสวนสภ.สวยปดี จึงออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง 6 คนในเหตุการณ์ ขัดขวางการขุดศพมาสอบสวนและวันที่ 1 มิถุนายน 2566 จึงมีการฟ้องศาลดำเนินคดีจำนวน 2 คนคือนางสาวนูไฮนิงดือราแมอายุ 12 ปีภรรยาของนายยาริ และนางตวนเมาะตวนดือเซอายุ 67 ปีมารดาของนายยาริล่าสุดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาศาลจังหวัดนราธิวาสได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขแดง 897/2566 คดีหมายเลขดำอ.753/2566 กรณีขัดขวางการขุดศพชายนิรนามโดยผลของคดีจำเลยทั้งสองคือนางสาวนูไฮนิงดือราแมและนางตวนเมาะตวนตือเซรับสารภาพลงโทษจำคุกคนละ1 เดือนปรับคนละ 5,000 บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลา1 ปี ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าภายหลังศาลได้ตัดสินคดีการขัดขวางการขุดศพชายนิรนามคาดว่าในช่วงต่อไปเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะขุดศพชายปริศนาขึ้นมาพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคลว่าเป็นใครกันแน่เพื่อแจ้งให้ครอบครัวของศพปริศนามารับไปดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปโดยที่ผ่านมามีครอบครัวคนสูญหายมาแจ้งความเอาไว้จำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะนำหลักฐานศพมาตรวจเทียบหากตรงกันก็จะส่งศพให้ญาติต่อไป สำหรับของนายยาริศดือเลาะเป็นบุคคลตามหมายจับในคดีความมั่นคง3หมายคือคดีวางเพลิงและปล้นรถยนต์แล้วหลบหนีเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 60 เหตุเกิดที่อบต.โคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสคดียิงหาคนหาของป่าและบาดเจ็บ2รายเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2560 ที่ตำบลลิโก้อำเภอสวยปาดีจังหวัดนราธิวาสและคดียิงตำรวจเสียชีวิตเมื่อที่ 4 เมษายน ปี 2561 ที่ตำบลสากออำเภอสวยปาดีแต่ในคดีสุดท้ายมีการออกหมายจับหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงหลายคดีปรากฏว่านายยาริสได้หลบหนีเข้าไปพำนับในประเทศมาเลเซียจนมีการพบศพชายนิรนามที่ถูกญาติอ้างว่าเป็นศพนายยาริสซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการพบศพดังกล่าวมีรายงานว่านายยาริสทำงานอยู่ฝั่งประเทศมาเลเซียได้หายตัวไปไม่มีใครติดต่อได้ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการพบศพนิรนามจึงมีการสร้างข่าวปลุกระดมว่าเจ้าหน้าที่รัฐไทยข้ามไปอุ้มผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงถึงในฝั่งมาเลเซียโดยอ้างว่านายยาริสถูกชายฉกรรจ์ที่สงสัยเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบของไทยดักอุ้มตัวหายไปก่อนพบเป็นศพในแม่น้ำสวยกลกทั้งที่ข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนจากข่าวที่ออกมาอย่างสิ้นเชิง อันหนึ่งกลุ่มบุคคลที่สร้างข่าวนี้ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่ทำงานให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการพยายามส่งต่อข้อมูลในแอปพลิเคชันไลน์ของคนในพื้นที่และส่งข่าวให้สื่อกระแสหลักนำไปเสนอต่อเพื่อโจมตีดิสเครดิตเจ้าหน้าที่ไทยทั้งที่กองทัพภาคที่ 4หน่วยข่าวและหน่วยความมั่นคงต่างออกมาประสานเสียงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริงและเป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังฝ่ายไทยจะเข้าไปปฏิบัติการใดๆในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะการปฏิบัติการที่ไม่ชอบได้กับหมายด้วยกฎหมาย แต่กระบวนการสร้างข่าวก็ยังไม่หยุดและสร้างข่าวต่อเนื่องในช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปขอขุดศพชายปริศนาที่อ้างว่าเป็นนายยาริสจงมีการขัดขวางและเป็นข่าวเกี่ยวกับในพื้นที่
ปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลรายอฮายีคัพครั้งที่ 2 เทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์จัดพิธีมอบรางวัลการแข่งขัน วานนี้ ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ผลการแข่งขันฟุตบอลรายอฮายีคัพครั้งที่ 2 นายสมัครนรภานายกเทศมนตรีตำบลธารน้ำทิพย์เป็นประธานในพิธี มอบรางวัล การแข่งขันฟุตบอลรายอฮายีคัพครั้งที่ 2 ประจำปี 2506 โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลธารน้ำทิพย์ผู้เข้าร่วมการแข่งขันและประชาชนเข้าร่วมในครั้งนี้ นายสมัครนรภานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์กล่าวว่า โครงการแข่งขันฟุตบอลรายอฮายีคัพครั้งที่ 2 ประจำปี 2506 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน ได้มีการออกกำลังกายเล่นกีฬารวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลธารน้ำทิพย์ รวมถึงนักกีฬาและประชาชนจากนอกพื้นที่ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ตำบลธารน้ำทิพย์ ยังสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งมีส่วนช่วยกระจายรายได้ ให้แก่ชุมชน ผลการแข่งขันรุ่นประชาชนทั่วไปทีมชนะเลิศได้แก่ทีมรถสวนแฟมิลี่ทีมรองชนะเลิศอันดับ 1ได้แก่ทีมอัญเวง ทีมรองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่ทีมอสเอ ทีมรองชนะเลิศอันดับ 3ได้แก่ชมรมฟุตบอลลาโมง รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปีทีมชนะเลิศได้แก่ทีมซีเน ทีมรองชนะเลิศอันดับ 1ได้แก่ทีมโรงเรียนเบตงราชประสาน ทีมรองชนะเลิศอันดับ 2ได้แก่ทีมบาเตเอ ทีมรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ทีมชมรมฟุตบอลลามง รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี ทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมอาสาสอนบอล ทีมรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีมเยาวชนซาลัง ทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมเบตงอะคาเดมี่เอ ทีมรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ทีมชมรมฟุตบอลลามง
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ออกประกาศเวลา 5 นาฬิกาลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมง บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองโดยบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆกับฝนฟ้าคะนอง70ของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศในจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดปัตตานีมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองและ40ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอหนองจิกโคกโพแม่ลานยะลัง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรจังหวัดยะลามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองละ60ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอกาบังยะหามปรังสตาทานโตและอำเภอเบตง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดนราธิวาสมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองละ60ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอลือเสาะศรีสาครจะแนะสุขรีละแวง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร